ครับก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมทางช่อง YouTube ครับ วันนี้ครับทางทีมงานนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับก็มาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับประจำคลิปของวันที่ 15 นะครับมกราคม 2564 ครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับหลายรายการนะครับราคาย่อมเยานะครับราคาตั้งแต่ 120,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผานขุดนะครับวันนี้ก็จะมีผานขุดมันของเหน่งเกษตรโชคชัยโคราชนะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งพวง อีกหนึ่งคันรถ10พวงนะครับอีก10พวงเข้ามานะครับ ผานขุดเราก็มีครับหรือว่าอุปกรณ์โรตารี่นะครับโรตารี่เราก็มีครับตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ 42,000 ครับ นะครับ 42,000 44,000 นะครับแล้วก็จะเป็นของฟาร์มเทคครับอยู่ที่ 46,000 นะครับ วันนี้มีน้องเล็กนะครับเข้ามาใหม่2รายการนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ KRT 140 พัทนะครับ <coughs> ตัวนี้สวยๆเลยครับสภาพสวยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ14แรงม้าครับรถเพลาเดียวนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆครับดันดินได้นะครับตัวนี้ดันดินได้นะครับ รถสวยครับตัวนี้นะครับสตาร์ทแบตได้ปกตินะครับสตาร์ทมือก็ได้นะครับ สีสันเบาะสวยเดิมนะครับ ราคาของคันนี้ครับอยู่ที่ 120,000 บาทครับ 120,000 บาท ได้อุปกรณ์นะครับใบดันดินหาง3ล้อกันจมแล้วก็คาดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีเพลาปั่น PTO ด้านท้ายนะครับสามารถปั่นโรตารี่ได้นะครับตัวนี้ไม่มีจุดรั่วซึมครับรถสวยเดิม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะครับหรือนัดเข้าดูรถได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมี2เบอร์ครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรือ063ครับ313 0447นะครับโทรได้ทั้ง2เบอร์ครับถ้าโทรเบอร์ใดเบอร์หนึ่งไม่ติดนะครับก็โทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับ อันนี้ 120,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะได้หาง3คาดล้อกันจมนะครับอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็เปิดให้ราคาเดียวกันเลยครับ 120,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น KRT 140 พัทนะครับ เหมือนกันนะครับดูหัวเครื่องนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนครับ ทั้งสองคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับราคาก็อยู่ 120,000 บาทเช่นเดียวกันครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวนี้ครับจะมีแค่ใบดันดิน่านะครับแล้วก็จะเป็นโรตารี่ตาช้าง RX 100 ครับ RX 100 นะครับ ยางสวยยางดียางเต็มครับตัวนี้เขาเรียกว่ารถไถแบบนั่งขับนะครับรถไถแบบนั่งขับนะครับเป็นหัวเครื่อง14แรงนะครับรถรุ่นนี้ประโยชน์เยอะครับ ข้างหน้านะครับเราสามารถต่อสายพานนะครับร่องสายพานสามารถใส่เครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำได้นะครับ นะครับหรือข้างหลังนะครับเราสามารถ ใช้ตัวเพลา PTO ปั่นนะครับปั่นอย่างอื่นปั่นพวกโรตารี่ นะครับได้นะครับ ท้ายก็จะมียอยโรตารี่ติดอยู่ครับเพราะตัวนี้ได้โรตารี่ด้านหลังครับ ตัวนี้ก็ราคา 120,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ฝั่งนู้นมีรถเข้าใหม่ครับ L4708 SP นะครับสวยๆเลย นะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับทั้งสองคันราคา 120,000 บาทเช่นเดียวกันครับ ส่วน ตัวนู้นนะครับไอ้พวกนี้คือรถที่ติดจองนะครับผมยังไม่ได้ย้ายฝั่งนะครับ ส่วนคันนี้ครับ L3608 SP ครับตัวนี้ก็ รอเก็บงานนะครับติดชุดดันดินหน้าใหม่นะครับของ NASA นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 335,000 บาทครับ 335,000 บาทนะครับ รถสวยๆครับยางสวยๆ นะครับ 335,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทางร้านเราขอเน้นย้ำนะครับขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกส.เท่านั้นนะครับไม่มีการผ่อนดาวน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้า ควรดูคลิปนะครับให้จบนะครับดูรายละเอียดรีวิวของรถแต่ละคันให้ดีนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี57นะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ 1,213 ชั่วโมงครับ รถสวยคัดเดิมนะครับสีเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวพาข้ามไปดูฝั่งทางนู้นครับ หน้าร้านเราก็จะมีอยู่3ฝั่งนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ สามารถแวะเวียนมาดูรถได้นะครับศูนย์คูโบต้าอยู่ข้างหน้านี่เองครับห่างจากศูนย์คูโบต้าประมาณ50 เมตรนะครับร้านเราก็จะอยู่ทั้งฝั่งซ้ายนะครับและฝั่งขวา ทางนี้นะครับที่ผมเดินมาอยู่นี้ก็คือทางมาจากเส้น พังโคนนะครับเส้นพังโคนนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเข้ามาจากอำเภอวังสามหมอครับ ถ้ามาจากศรีธาตุนะครับถึงสี่แยกไฟแดงนะครับไฟกระพริบให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ส่วนนี้เป็นรถเข้าใหม่ครับ สวยมากนะครับ L4708 SP นะครับ ตรงนี้47แรงม้านะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection 4สูบครับ พวงมาลัยแบบ power นะครับยางสวยทั้ง4เส้นเลยครับ นะครับ ดูสีคันล่างนะครับรถไม่ผุนะครับ รถสวยมากแห้งมากครับคันนี้นะครับ ตัวนี้ผมให้อุปกรณ์ใหม่นะครับให้หางใหม่นะครับ 440,000 บาทครับ 440,000 บาท เกาะหางใหม่ให้พร้อมนะครับ1พวงนะครับ นะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงครับเดี๋ยววันนี้เกาะหางเกาะอะไรแล้วเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ รถสวยมากวันนี้ เล่มพร้อมนะครับรถจดปี57 4708 SP นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั่วโมงการทำงานหน่อย <coughs> เจาะระบายซีลให้แล้ว ครับ ตอนคัดนะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ969 ชั่วโมงครับ ดูนะครับสีสันห้องโดยสารนะครับสียังสวยอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บแค่สีข้างล่างนะครับ 440,000 บาทครับตัวนี้นะครับ L4708 SP นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะต่างจากตัว 47 ธรรมดาคือ 1 มันเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ2นะครับเป็นพวงมาลัยก้านเล็กนะครับไม่ใช่ก้านเป็นพวงมาลัยก้านใหญ่นะครับ ก้านใหญ่นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีแถมท่อแถมหน้ากากให้นะครับจบภายในราคา 440,000 นะครับ รถสวยๆครับตัวนี้ 4708 SP จดทะเบียนปี 57 นะตัวนี้นะครับ มาเริ่มตัวที่ 4 กันนะครับ ตัวที่ 5 นะครับตัวที่ 5 ยังขายได้นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับตัวนี้จะเป็นรถตักนะครับคูโบต้านะครับ L3608 นะครับ ตัวนี้รถจดปี 54 ครับ พร้อมถังถ่วงทรายด้านท้ายครับเป็นตักแบบ LA 508ครับ ยางหลังสวยเต็มยางหน้าเต็มครับ ราคา 335,000 บาทครับ เอ้ยใช่ครับ 335,000 บาทถูกต้องครับ ตัวนี้ 335,000 บาทครับ นะครับพร้อมตักมุ้งจีนะครับตักมุ้งจีเป็นตักเกษตรนะครับตัวนี้ ปากตักรับน้ำหนักได้ถึง450กิโลกรัมนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับรถจดทะเบียนปี54เลยนะครับ ปากตักใหญ่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าชอบซื้อไปไว้ตักมันครับส่วนลูกค้าท่านใดหาไว้ไปใช้ตักในไซต์งานนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเบาะขาดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ นะครับใช้งาน 1,600 ชั่วโมงครับ นะครับ อันนี้เป็น3608ติดตักนะครับคันถัดมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT แบบคันโค้งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับราคาก็ปรับราคาลงให้นะครับ 255,000 บาทนะครับ คัดเดิมนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,281 ชั่วโมงครับ นะครับสีสันห้องโดยสารครับยางก็ยังถือว่าสวยอยู่ครับ ท้ายนะครับท้ายดีนะครับ 255,000 บาทเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับ ราคานี้เราเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมนะครับให้พร้อมใช้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่ยางหน้ามีรั่วอยู่นะครับยังไม่ทันได้เปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ3008นะครับเข้ามาติดจองแล้วครับขอบพระคุณลูกค้านะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเกษตรวิสัยหรือเปล่านะครับ FC เรานะครับติดตามคลิปกันมานานครับ ตัวนี้รถสวยรถแห้งดีครับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนจัดส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ อีกหนึ่งคันครับคูโบต้านะครับ L3408DI ครับ ตัวนี้มี2ราคาให้เลือกนะครับราคาแรกคือตามสภาพนะครับ 185,000 บาทนะครับไม่ได้เก็บสีนะครับ ส่วนอีกราคาที่2นะครับ 195,000 บาทครับ เก็บสีนะครับทำสีให้พร้อมนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับ 195,000 บาทนะครับเช็คพร้อมใช้นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี53นะครับ แผ่นราคาเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แต่ถ้าตามสภาพคือ 185,000 บาทนะครับ ท้ายเดิมนะครับรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ทันได้ล้างนะตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแวะเวียนมาโทรมาสอบถามกันได้นะครับหรือเข้ามาทดสอบระบบได้นะครับตัวนี้ก็จะให้ลองอยู่หน้าถนนก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะครับ ฝุ่นมันเยอะนะครับให้ลองด้านไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ อีกหนึ่งคันครับเป็นน้องเล็กครับ B2140 นะครับรถ21แรงม้านะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ พาวเวอร์นะครับ รถคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนครับ รถจดทะเบียนปี60นะครับใช้งานอยู่400ชั่วโมงนะครับตัวนี้ นะครับ412ชั่วโมงครับสีสันห้องโดยสารสวยนะครับคันนี้นะครับรถไว้สำหรับเข้าร่องอ้อยนะครับหรือว่าใช้ตัดหญ้านะครับ ตามไร่ตามสวนนะครับ ขนาดความกว้างของฐานล้อครับอยู่ที่ขนาด1เมตรครับ สบายสบายครับมินิมินิครับแล้วก็เป็นรถโฟวินขับ4แล้วนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ต่างๆนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูรถที่ขายได้ก่อนนะครับ ส่วนเมื่อวานก็เข้ามาจองกัน3คันนะครับ อีกหนึ่งคันครับอีกหนึ่งคันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนนะครับแคปหน้าจอนะครับแล้วก็กด ID Line แอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับมันจะมีคำว่า Line ID ขึ้นอยู่นะครับเราคลิกเข้าไปเลยครับมันจะเด้งเข้ามาในหน้า Line แล้วเราก็กดเพิ่มเพื่อนเลยครับตรงนี้นะครับหรือไม่เป็นนะครับเพิ่มจากเบอร์โทรศัพท์ได้ครับ091ครับ861 1191นะครับแคปแล้วก็ส่งรูปมาเลยนะครับ อ่ะมาอีกหนึ่งตัวนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็น L4508 ครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนด้านท้ายนะครับราคาตามสภาพนะครับขายให้อยู่ที่ 200,000 นะครับ 200,000 ไม่รวมส่งนะครับ 200,000 ไม่รวมส่งนะครับ รับเองนะ รถสตาร์ทใช้งานได้ปกติครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ แต่ถ้าราคาเก็บงานครับราคามาตรฐานของณัฐแทรกเตอร์เลยครับ 235,000 บาทนะครับเก็บงานบิ้วทำสีเปลี่ยนแผ่นหลังคาพร้อมนะครับแผ่นหลังคามีแตกนะครับด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับ รถสวยนะครับคันนี้แห้งดีด้วยนะครับ ใช้งาน 2,034 ชั่วโมงครับ สีสันห้องโดยสารครับสวยนะครับเบาะจะเป็นเบาะแบบรถฟอร์ดนะครับมีเล่มพร้อมนะครับรถจดปี51นะคันนี้นะครับรถคันนี้มีเล่มพร้อมนะครับจดปี51นะครับ นะครับ ไม่ได้หักนะแค่ไม่ได้ใส่น็อตนะครับนี่มันจะอยู่ในระดับนี้นะครับขันน็อตเข้าไปก็อยู่แล้ว ครับรถสวยๆครับ อีกหนึ่งตัวครับ สาวก L3608 ครับ ตัวนี้นะครับ บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับจะมาติดตั้งชุดใบดันดิน่าใหม่นะครับของ NASA นะครับแล้วก็จะก่อเป็นหางพวนให้นะครับเป็นผานพวนให้นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาทนะครับพร้อมชุดใบดันใหม่นะคันนี้นะครับเราจะได้ชุดใบดันใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียง ครับ เครื่องแน่นๆเลยครับคันนี้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งชุดใบวิน ใบมีดไดนิน่าให้ใหม่นะครับพร้อมกับผานพวนนะครับ 285,000 บาทนะครับเก็บสีให้รอบคันนะครับตัวนี้ก็ยังมีแถมท่อแถมหน้ากากให้อีกด้วยนะครับราคานี้คือราคาบิ้วนะครับปรับใหม่ทั้งหมดนะครับชุดท้ายสวยนะครับผมบอกเลยว่าชุดท้ายสวยนะครับอันนี้ 285,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับคันนี้ L3608 นะครับ อีกหนึ่งคันครับตัวนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนะครับ DC68G นะครับ DC68G นะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ตัวนี้เป็นรถอุ้ม เป็นรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวแบบอุ้มนะครับ ปากคอสวยครับคอปูเลสให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ แท็กช่วงล่างดีครับตู้สวยนะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับใช้งานอยู่แค่ 2,500 กว่าชั่วโมงเองนะครับลูกค้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วขายนะครับเพราะจะไปซื้อ 93 นะครับ ตัวนี้รถสวยนะครับ รถเกี่ยวแล้วก็มีครับตัวนี้ 260,000 บาทครับ 260,000 บาทเมื่อวานรีวิวคลิปให้ดูแล้วนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีลูกค้านะครับเข้ามาสั่งจองรถนะครับก็จะเป็น L34 นะครับ L34 L36 นะครับ3408นะครับเมื่อวานลูกค้าเข้ามาจองนะครับตัวนี้นะครับ 195,000 บาทนะครับขอบพระคุณลูกค้านะครับจาก อำเภอ โคกโพชัยนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ โคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นแล้วก็30แรงนะครับลูกค้าจองออนไลน์มานะครับลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมินะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับก็อยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็น L3608 นะครับที่เข้ามาใหม่ยังไม่ทันได้รีวิวขายเลยครับลูกค้ามารอนะครับเมื่อวานนะครับ ลูกค้าจากชัยวานนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับรถที่ติดจองแล้วก็พาเดินลงไปดูด้านหลังอู่แล้วกันเนาะ วันนี้เราจะจัดส่ง3รายการนะครับก็จะมี L4708 นะครับ เราจะไปที่คันนี้จะไปที่อำเภอ เรนูนครนะครับจังหวัดนครพนมนะครับคันนี้ปรับสภาพใหม่นะครับยางใหม่4เส้นนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะไปที่อำเภอศรีธาตุนะครับจังหวัดอุดรธานีครับเก็บงานใหม่นะครับ เช็คจุดต่างๆนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น49แรงม้านะครับ รถที่เก็บงานเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น L3608 ครับตัวนี้นะครับยังไม่ทันได้รีวิว ลงคลิปเลยนะครับ ขายแล้วนะครับลูกค้าจากอำเภอไชยวานนะครับจังหวัดอุดรธานีเข้ามาสั่งจองไว้นะครับ รถสวยครับนะครับดูสีคันล่างนะครับเป็นรถมาจากจังหวัดสระแก้ว ใช้งานแค่1,134 ชั่วโมงครับ แผ่นหลังคาดีครับเบาะมีขาดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับทำให้ใหม่นะครับ บิวแล้วก็เหมือนสวยๆเหมือนด้านล่างนะครับ อันนี้ก็49ก็จะจัดส่งวันนี้ครับไปที่อำเภอสุขุมาน นายช่างครับ ทำ49ให้เสร็จนะครับ จะออกวันนี้ อันนี้ก็จะจัดส่งวันนี้นะครับ <coughs> น่าจะได้ไปรอบบ่ายนะครับทำบูธ ทำอะไรใหม่ก่อนนะครับอันนี้ <coughs> นะครับกำลังตีบูธคัดท้ายนะครับรถเราเช็คให้พร้อมใช้ทั้งหมดนะครับ 49 แรงยันมาครับตัวนี้9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอย ถ้าจำได้นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถคันท่อดังๆนะครับที่อยู่นานๆเลยนะครับสำหรับ FC ท่านใดติดตามเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีกองแห้งอยู่ด้านบนนะครับอันนี้ก็ทำสีใหม่นะครับ โป๊ ปิดเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็4708นะครับไปสีบุญเรืองนะครับ วันนี้ก็จะจบแล้วครับกำลังขึ้นประกอบนะครับงานช่างประกอบกำลังประกอบแล้วนะครับฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับฝาเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับฝาอยู่นู้น นะครับฝากระโปรงเลี่ยมๆเลยนะครับวางอยู่อันนี้ก็3608ไปพลนาแก้วนะครับ ลูกค้าเร่งให้เสร็จวันที่15นะครับยังไม่รับรถเลยนะครับ อันนี้ก็4508 DI Special ครับตัวนี้ไปที่จังหวัดเพชรบุรีครับ ตัวนี้ก็ จัดให้แล้วครับใส่ ท่อซิ่งนะครับใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะครับ
ไปเป็นก้อนมันเลยถูกมัน
ตัวนี้36นะครับเราไปบุรีรัมย์นะครับ อำเภอลำดวนเอ้ยสุรินทร์นะครับอำเภอลำดวน
นอนไม่ได้ปวดตาเลย
อันนี้36ไปที่อำเภอสังคมนะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับรถเข้าใหม่สินค้าเข้าใหม่หลายคันหลายรายการครับ FC ท่านใดนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์มือสองครับก็สามารถแวะเวียนนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับให้โทรนัดก่อนนะครับโทรนัดก่อนนะครับถ้าจะมาดูรถก็โทรนัดก่อนนะครับโทรนัดก่อนนะครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191อีกหนึ่งเบอร์โทรครับที่063ครับ3130447นะครับขอบคุณครับ